น้ำมันน้าออก
มะนาว
เก็บบักนาวบ่
ตูม
ได้บักตูม
กินกับก้อยงัว
ได้บักตูมก็ได้ไปไต่เอาวะ
ห้วยมันแลน
มันแล่น
นี่มันขี่นก
เออนั่นแหละ
เนี่ยแบบจูงมาโอ้เสียมคนเด้อลองเบิ่ง
ขึ้นอยู่กับผู้ฟัก
ยังคือว่าจูงอ่ะ ฟักมาแหละฟักบ่
กี้เขากี้
บ่
กำลังจะกี้
กินกับ
มาทำเนี่ย
ที่แม่มาเฮ็ด
มีลงไป
อ้าวมื้อนี้ครับพี่น้องเหมือนเดิมครับประชันกันครับระหว่างสองคกเฮาครับ อ่าผู้หนึ่งซอยผู้หนึ่งฟักครับผมทีมงานเราเหมือนเดิมครับมื้อนี้สิเฮ็ดเมนู
ก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็คอยติดตามเบิ่งนะครับก้อยมะนาวมันเป็นยังไงครับ
ครับให้ละเอียดก่อน
อ่า
น้ำคั่นบักนาวมันจัง
แม่
คั่นเขาง่ายถึงพริกถึงขิงถึงเกลือ
ใช่ใช่
แซ่บ
อ่า
เสื้อนี่บ่เปลี่ยนเลยเนาะ
เมื่อนั้นก็เสือแดง
<laughs>
เมื่อนี้ก็แดง
อ่า
หากิน
มื้อนี้อย่าลืมคอนเสิร์ตเอาอันนี้ซอยหอมซอยหอมครับเบิ่งมือซอยครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาโพ
ครับผม
มื้อนี้มาโพไอ้
น้องเอครับ
ไอ้สมชายจานดมนะจ้า
ครับผมคุณมื้อนี้มีนางเอกหน้าใหม่ครับ
ไอ้เองไม่มี
ครับกำลังซอยหอมครับ
ฮะ
สิเพิ่นสิใส่อันปลาทูเค็ม
ปิ้ง ปิ้งปลาทูเค็ม
ครับเพิ่นก็สิย่างบักพริกพร้อมเฮ็ดแจ่วแม่นบ่เฮ็ดแจ่ว
เสียใจแล้ว
แม่นจ้า
อ่า
เสียใจครับ
โอ้
โอ้บ่ได้เฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดอิหยัง
เอาย่างน้ำกันเลย
อ๋อเอาย่างน้ำกันมันจัง
เอาหอมกับบักพริกใส่นี่
มันจังสิหอม
แม่นจ้า
โอเค
เอาแว่นตาเร็วแว่นตา
ตอนนี้เก็บบักนาวครับผม
บักนาวดกคัก
ไหนโอ้บักนาวดกครับเบิ่งนะครับเอาเก็บเอ๊ะ
<laughs> เตี้ยแน่
สาวเอนะครับผม
เตี้ยแน่จ้า
สาวเอครับน้องสาวผมเองครับน้องสาวจานดมเอง
บ่ได้พอกันจักเทื่อเนาะมาโพ
เอา
เก็บมะนาว
โซ่บ้างกันนะเก็บบักนาวเหมือนมืดนี่นะ
ตอนครับการขั้นก้อย
ขั้นก้อยครับเกลือครับ
ไปเล่นเลย
ต้องเอาเกลือใส่ก่อนเพราะว่ามัน
ใส่หลายแล้วมันเข้มเด้อ
เพราะว่าโอ้เกลือขึ้นเป็นยังไงเนาะอี
ให้พี่จุ๋มทำให้
นั่นละอืม
พี่จุ๋มทำให้หน่อย
เอาปลาบางหน้ามาป่ะนี่
แซ่บครับ
ก้อยบางหน้าของแท้ป่ะนี่
ไม่พูดแต่ย่าน
เอา
เอามามา
โอ้นาว หอมห่วยๆเลยบักนาว
มาครับ กินอะไรครับกินอะไร
พอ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 
นาวเก็บสดแล้วก็หอมหอม
งั้นละโอ้ย
เอาคันครับ เบิ่งที่ละครับ
อ่า
เอา
บ่แม่นเบิ่งทางบ่แม่นไล่แตกย่อยๆน่ะบ่เนาะ
คักคักคัก
อันนี้หลาย
ที่เก่าเวลาเดิมครับ ครับ ใส่ บักนาวครับป้ายบักนาว อันนี้ป้ายขั้นครับ นี่ครับเขาเอิ้นก้อยบักนาว ลาบยโสคือเก่านั่นแหละครับ ลาบยโสก้อยบักนาวนี่ก็
สุดยอดสุดยอด
คล้ายๆกันครับ มาจากยโสคือกัน
เอ้ไม่ใน
ลาบยโสก้อยบักนาว
โอ้ย
บ่เห็นหุ่นบ่เห็นหุ่น
ลาบยโสนี่บ่ต้องห่วงครับแล้วก็ก้อยบักนาวนี่ก็สิคิดว่าบ่ต้องห่วงอีกแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เรื่องความแซ่บแมันบ่ครับ
สุดยอด
น่าจะ
ยอดครับผม
น่าจะ
สุดยอดนะครับ
อันนี้
ขั้น ขั้นนี่ขั้นเฮ็ดหยังครับบักนาว
ขั้นเพื่อน้ำมันออกให้มันแข็งให้มัน
โอ้ ให้ ให้บักนาวนี่ครับ
มันน้ำมันเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อแล้วก็คั่นให้มันแข็ง
งาน
คั่นเอาน้ำ บักนาว
เออเดี๋ยวจะปั้นน้ำมันออกก่อนมัน
ปั้นแล้วก็ปั้นน้ำออก โอ้แบบนี้ครับแบบนี้แบบนี้ อืม แบบนี้ คั่นแห้งๆแมันบ่ครับ
แมน
คั่นแห้งๆให้มัน
เป็นผงเลย
ปั้น แล้วก็คั่นให้แห้งๆ เอาน้ำมันบักนาวออก มันจึงสีผสมโพด ครับผม เอา เอา ผู้ใดนั่น เอ้า
พอแล้วเด้อจะน้อยซิมได้
พระเอกเขาครับ ไม่ใช่พระเอกเขา รอชิมอย่างใจจดใจจอเลย
มันสิเข้าตากรรมการบ่
เออถาเบิ้งถาชิมถาชิม
ไงดิ อ่า
อ้าวได้แล้ว
เข้าตากรรมการคือมือ
พอได้แล้วก็เป็น ขาวๆ
พุยพุย
พุยพุยพุยเมื่อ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 ยดิเอา
แล้วผักหอมเข้าเลย เดี๋ยวชิมก่อน
ซิมพร้อมบ่ครับเดี๋ยวนี้
อืมแสดงว่าได้แล้ว
เอาเคลื่อนว่า พัดจะไล่เห็นบ่
อืมขั้นได้แล้ว
อ่า พัด
อืมขั้นได้แล้ว
เป็นจังได
ผ่านผ่าน
คันได้บ่ซ้ำนี่
อืมเป็นก้อยของเราแล้ว
พอดีบ่สมหลาย
พอดีของน้ามาแล้ว
เอาบักนาวมาเพิ่ม
แซ่บ
นั่นแหละ
หอมเบิดเท่านี้
อ้าวได้สิได้แบบนี้ครับ
อ่ะค่อยปรุงเครื่องมันเนี่ย
เตรียมพร้อม ที่จะก้อยแล้ว
เปลี่ยนกุ๊กมันเนี่ย
อ่าครับผม
<laughs> อ่ะ
กุ๊ก ยังไง
ก่อนเนาะ อืม
เอาใส่พริก
ใส่บักพริก
พริกใส่พริก
เผ็ดหรือบ่เผ็ด
เออ
เตรียมซ่อนเนี่ยเตรียมซ่อนเนี่ยซ่อนซ่อนเท่าที่ใช้
เทเลย
อืมบอนซ่อน คนแม่
ใส่พริกเด้อนี่
อืมใส่พริก
อืม
จวด
จวด
โรยให้ทั่วๆพอ เอาทั่ว
ถ่ายไปทำไปเลยเดี๋ยวผมตัดเองตัดต่อเอง ธรรมชาติไปเลยเออ
ถูคั่ว
เอาข้าวคั่ว
อืม
นั่น
ผงชูรสมา
เอาเพื่อนยังไปถือมาบอกหัน
ซอยหอมซอย
ผักชีหอมปี
ผักซี่แล้ว
ได้ระเบิดโลขาวนะ
หอมบัว
หอมบัว
แก้วอยู่ที่ระเบิด เอามาไหม
แป้งนัวเด้อครับเด้อ
แป้งนัว เออ
ผงชูรสบ้านเฮา
ว้า
ขาดบ่ได้
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เอา นี่ละ
เติม
เติมเข้าไป อืม
ปลา
ปลา
น้ำข้นคือน้ำปลา
อ่า
น้ำปลาน้ำก้น
อืม
ใส่ก่อนอ่า
อ่านชื่อมัน
นะ
เออบ่ต้องไปโฆษณา
เด้อ
เอา
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
อย่าเพิ่งโฆษณาโฆษณาบ่ทันได้เข้า
เอาปลาร้าใส่หน่อยปลาร้าใส่หน่อยพอมันกินหอม ฮะ
<laughs>
หยังหยังหยัง อีเอามาขามมาอีกเอามาขามเบิดหรือบ่
อิหยังโอ้ยนี่ ขาดบ่ได้เลยไม่ใช่เรามักปลาแดกเมนูทุกอย่างเราต้องใส่ปลาแดกเอา
ปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาเด้อครับใส่จักหน่อยหนึ่ง
จักหน่อยนึงเอา
มีหนอนบ่ล่ะ
นิดนึง
อย่าใส่หลาย
เอออย่าใส่หนอนน้ำเด้อล่ะ
ของแท้
บ่มี
บ่มีเอาบ่มี
ของแท้มีหนอนเด้
ผ่านผ่าน
หนอนเออ
ของปลอมตัวนี้บ่มีหนอน
เออ
เออเอา
ปลาแดกแท้อยู่บ่นี่โอ้ย
คนบัดนี้
มีหนอนเด้
หอม
ปลอมปลอมบ่มีหนอน
เอาคนมานี่
คนมาคนมาแล่นหนีซ้ำซะล่ะ
<laughs>
ปาด
เอา ก้อยบักนาวนะครับเด้อฝีมือ
ทางผู้อยู่ออสเตรเลียว่าอยาก
ตาชัยผู้ใหญ่นิโก เบิ่งเอาครับ
นี่อันนั้นน่ะแม่
นี่ละ original
นี่บักพริก
ของแท้ไหม
โอ้เตียนเพิ่นว่า โอ้ เอาบักขามบ่ไม่คุยกินหมา
เอาละมันหอมแล้วบัดนี้หอมแล้วค่อยหอมแล้ว
เอาซีม
เอาเอาใส่หอมก่อน
อีหยังใส่หัว
บ่ทันได้ใส่ผักเลยค่อยค่อยหอมล่ะ
ซีมจังก่อน ซีมจังก่อน
เอาซิมครับ
อืม
คนทัว
ซิมซิมนี่ซิมเฮ็ดหยังนี่
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
โอ้
รสชาติรสชาติอืม
ปรุงไหม
ซิมมา
แซ่บบ่แซ่บ
ซิมมาเข้าแล้วบ่เออ
มันแซ่บบ่บ่แซ่บก็ปรุงไหม
เข้าเครื่องแล้วบ่ติ
คันว่าพอดีก็คือพอดีใ
แต่ว่า
โอ
ส่หอมลงไปเลย
้
เอาใส่ผัก
อาๆ
เติมน้ำปลายักจักหน่อย
เอาขอครับขอเอา
เอาผักลง
ตามคำขอ
เอาผักลงก่อนผักลงก่อนผักลงก่อน
เอาบ่เป็นหยังเอาใส่
เอาเออเอา
เอา
เออ
ไป หอมลงไป
เอายังหอม
อืม
สมุนไพร
อืม
บ้านเฮาเด้อบัด
ลงลงลงเอาหอมลง
จวดจวด
วัด
หอมลง เอาคนคักๆบัดนี่
คนห้ามแล่น
อืม อืมคน
เออ
คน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 บัดนี่
คนมาคนมาแล่นหนีบ่แม่นเด้อ
<laughs>
คนมา
ไม่ลากินบักพริก
นั่นล่ะ
ห้วยน้ำลายยังคือหยดบัดนี่
เอ้ย อืม
เอาครับอืมคนคน
โอ้น้ำลายออกข้างคุณคอยบัน
โอ้
ว่าจั่งใดบัดนี้สิซิมซะบ่เอาซิมให้เบิ่งกันน่ะเป็นจั่งใด
ซีมก่อนเด้อ หืมคำใหญ
อืมเออ่เออคำใหญ่เป็นจั่งใด ตาเหลี่ยมอีกแล้วบ่ เหรอ
รสเด็ดคือเก่า
เออมันต้องจั่งซี้
แซ่บ เด็ดเด็ด
นี่แหละ ก้อยมะนาวนะครับฝีมือตาชัยครับพ่อใหญ่นิโกครับเบิ่งเอาโลดครับ
เอา
พ่อใหญ่นิโก
อืม
นี่โขก่อนเนาะ
เอา ที่ที่คอมเมนต์ให้อีกบ่ครับนี่เอาคอมเมนต์เบิ่งเป็นจั่งใด
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
ก่อนจะลงจานนะครับ อ่าผ่าน
อืม ยอด
ผ่าน โอเคครับ
กินได้เบิ่งคืน
ฮะ
กินได้เบิ่งคืนแนวนี่
โอเค
อันนี้ถอยลงมาลูก
นี่ห้อง
แล้วล่ะเด้อครับ ปิ้งปลาทูเค็ม โดยสาวเอครับ อ้าว
เดี๋ยวมาเปิดกัน
อืม
โอ้ยหอนเลยนี่
สาวเอนี่ผู้ใดครับลูกพ่อใหญ่ใช้นิโคนี่แหละครับ <laughs> ลูกสาวครับ แสนสวยครับผม
นี่
อืมเป็นสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ
โอ้
โอ้ยปิ้งปลาทูเค็ม
หอม
หอมห่วยห่วยเลยบัดนี้
โอ้ยปั้นคอหอนใส่มึงจังหวัดได้เนาะ
อืม
เอ้ยดิ
เด็ดสุด
ก็สิเริ่มลาบงัวเด้อล่ะ
อืม
บ้านนี้ก็บักนาวเนาะโฮย
ยากนำลาวบ่ทางนั้นก็ได้
อืมมาห่วย
ลาวกับไทยตีกัน
เด็ดชุด
เอาลงมือนี่
บีบมะนาว
บ่อาวุธมือนี่
บีบมะนาว เออ
เอ้ยสุดยอด แซ่บแล้วบัดนี้
อือฮึ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำ
<laughs>
เฮ้
สำเร็จแล้วครับ
สำเร็จแล้วจานนี้
เมนูสาวเอครับ ลูกสาวตาชัยครับ อ่าฮะ
ก็ใส่นี่โก
โอเค
ยังครับนี่
ไปเรือครับ
ครับผมไป
ฮอครับ สุดยอด
โอ้ยเพิ่นไปไต่ผักอีเลือดมามั้งครับพี่น้อง
ก็หลับดิ
นี่หยังรู้ปะขาม
เอาอีเลือดนี่ขาได้ได้ไต
ผักอีเลือดก็ได้ไปไต่เอาเลย
มันเพื่อนเนาะ งาจำ
อ่ะ
ได้พูดก่อนนะมันเนี่ยมัน
สดสด
นี่แหละ
ผิดเลย
ปลอดสารพิษ
ของคู่กันครับของคู่กัน
ได้คิดออก
นี่มันต้องสีแมน
เออใส่หม้อคนลงไปแบบใส่ทัพพีคนก็ได้เออ
ใส่หมอคน คักคักโลดแบบ คักคักโลดลาบยโสอย่าให้เสียชื่อเด้อ
ยังเข้าเครื่องเลย
เปลี่ยนใหม่ได้นี่
อ่า
ไอ้มันแข็งแรงมันเย็นเนาะ
คนยโสเฮ็ดลาบยโสเฮ็ดก้อยยโสนี่อย่าให้เสียชื่อครับ
นั่นล่ะ
ต้องเฮ็ดให้คักต้องเฮ็ดให้
ไอ้บุกกวนมัน
เอา
สุดยอดตัวเนาะเออน่ะมันเข้า
นี่
เบิ่ง
เครื่อง
นี่มันค่อยแม่น
โอ้ยเออมันต้องจังซี่ มันต้องจังซี่
อืมนั่นโคตรอ่ะ
คนยโสก็ต้อง
ขนาดคนยังหอมห่วยๆอยู่
ต้นตำรับก็ต้องเฮ็ดจังซี่
เออใส่หม้อตัวเนาะใส่มันบ่แม่น
<laughs>
เออนั่นล่ะเว้ย
โอ้ดิเข้าตา
เออ
เอา
กรรมการบ่
เข้าตา โอ้ย
อืม
เออ
น้ำลายแตกเลย
วะ
ถามหมู่ก่อนแหม
ไม่ห่อไฟอีเหลือจักบาทนะ
ฮะ
ถามหมู่ก่อนสิยิ้มก่อน
เอาเอาเอา
ซิม มามัน
อย่าชิมดูหลาย
อืมซิมหลายแซ่บหลาย
นี่คือการกิน
เออ
อืม
โอ้
เอา นี่ครับ สำเร็จแล้ว
กี้เขากี้
บ่
กำลังจะกี้เขากี้
กินกับ
เอากี
ใส่ไข่
ปลาทูเข้มเลย
ตีไข่พร้อม
ไข่ตี ไข่ใส่ข้าวกี
พร้อมสิจี้เขา
อืม
เพิ่นว่า
บ่
พร้อมจี้เขา
จิกไม่เกี้เขายังบ่ทันได้ฮอดหน้าหนาว
หลานอยาก
บ่โอ้กี้ให้หลาน
ผู้ใหญ่ก็กินดี
อาใส่นี่กูกำลังจะตักก้อย นั่นละ
นะ
แซ่บเนาะ พักใช้การแล้ว
นี่คือลาบงัว
ถ้าเราออกไปข้างนอก
ก้อยบักนาวแซ่บๆ
ก้อยบักนาว <laughs> ก้อยบักนาวเด้อพี่น้อง
นี่
นี่
วาย
อะไรนะ
ถอยออกมาพี่เร็วๆมาพี่มาพี่
คู่กัน นี่
ก้อยผงผงจังซี่แซ่บ
เดบ่ได้กินโดนแล้วเนาะนี่แบบจังซี่ โดนแล้วเออบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเด้
บ่แล้วเนาะ มีแต่ซอยห่างซอยห่าง
<laughs> มีแต่จุมีแต่จุ
จุ
ปวดบักนาวคือบ่ใส่แน่น
นี่
เออากับจุ
เนาะ บาดนี้
อืมนี่ครับก้อยบักนาวครับ
เสียม เอาเนาะข้าวเหนียว
อืม เอาข้าวเหนียวเปิดข้าวเหนียวพูน
นี่
ไอ้ห้วยห้วยข้าวเหนียวหนึ่งไหม
ชิมก่อนเด้อ
ครับจิ้ม
นี่กล้องเขาใหญ่ขาพ่อนี่
เป็นจั่งใด เอากล้องเขาใหญ่ขาพอ
มันบ่มีเขา
กล้องเขาฮะ
<laughs>
กล้องเขาใหญ่ขาพอ
เขามันหน่อย
กล้องเขาน้อยนี่ขาแม่
เออ
กล้องเขาใหญ่นี่ขาพ่อ
แม่นเขามันเบิดแล้ว
โอ้มีครบเบิดเนาะยโสนี่
ย่านเมื่อเวลาย่านเมื่อเวลา
อืมเอา
เจ้าเป็นผู้ใด
โอ้โห
เอาลองมึงกันนะเอา
โอ้จูงมา
คือเป็นย่วงจังซั่นเหรอ
แก้วจุงมาก
เออเนี่ยแบบจูงมาโอ้ซีมคนเด้อลองเบิ่ง
เออจุงมาเอา
ขึ้นอยู่กับผู้ฟัก
เอียงคือว่าจูมา
อื
ฟักบ่ละฟักบ่ฟักบ่ละเอียด
ม
บ้าเมื่อฟักเขามาแต่เสจะว่า เจ้าเจ้าเป็นหยังกว่านิโก
นี่ละแซ่บนี่ละแซ่บ
อืม
นี่มาเบิ่งนี่ไปให้แซ่บกว่าอีก
เอาเบิ่งเขาสิจูงมาคือเก่าบ่
บ่จูง
อืม
จูงสร้างแซ่บ
อ่าเอาตามด้วยอัน
อืมพี่ฟ้า
มีฟ้า
เงินฟ้า
ครับ
ปวดโพไปแล้วมักคักเนาะขมๆนี่อืม
อืม
มานี่
ใบผักตูม
เดี๋ยวบักตูม
กินกับก้อยงัวผักใส่บ้านเฮา
เออ ตรงนี้ล่ะ
บ่ก้อยนะ
ผมจะเอาบ่อยู่เนาะ
ใส่พริกเด้อครับพี่น้อง
ครับผมเป็นไงมิสเตอร์สันอืมว่ามากันนะ
นะ อืม
ว่ามา
ยกโป้ให้เลยครับ
เป็นทำเป็นเฒ่าแก่รับเหมาสั่งสะพานของตามาบ่หัน
แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลีครับ
ตาตาจะร้อยไหมล่ะ
เพิ่นเป็นคนเครื่องบกเครื่องน้ำ
ต้องต้องมองต้องมองกล้องนะ
มันของตามารับเหมาอยู่
เป็นไง แซ่บปะครับ
แซ่บอีหลีครับ
อ่าโอเค
เฮ้ยเฮ็ดเฮ้ยเฮ็ดเฮ้ยเฮ็ด
ฮะ
เฮ้ยเฮ็ด
ส่วนที่ผู้เฮ็ด
รังรังรังนาน
อืมจังซี่ได้ไหม
เออ
แต่งตัวนี่
มันไปศาลหนูเศร้าเนี่ย
ครับผมมื้อนี้จานดมก็
โอ้เรื่องเรื่อง
โอ้ย
ขอปิดกล้องเพียงเท่านี้ครับ
มันสิไปงานอยู่แต่ว่ามันเออมันโทรเขานัดไป
สำหรับเมนู
เข้าปาก
ศาล
ก้อยบักนาวนะครับ ก้อยมะนาว ก้อยเนื้อมะนาวนะครับ สูตรยโสธรนะครับเด้อจะได้พี่น้องถ้ามักคลิปก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จานดมนะครับผม คลิปนี้
หัวไม่ได้
ขอสวยก่อนนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ